กราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องบารมีพระเครื่องอีกเช่นเคยนะคะ พี่ๆชาว FC ช่องน้องโบบารมีพระเครื่องนะคะ วันนี้เราเดินทางกันมาถึง EP ที่ 80 แล้วนะคะ พี่ก็วันนี้นะคะ วันนี้มีพระมาให้เลือกชมทั้งหมด 12 รูป 12 องค์ค่ะ หนาตากันไปเลยนะพี่นะ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องบารมีพระเครื่องไว้ด้วยนะพี่นะ นี่นะคะ ช่องการติดต่อนะคะ ช่องทางการติดต่อนะพี่นะ 0992107401 เบอร์นี้โทรได้ แอดไลน์ได้ แอดไลน์ด้วยเบอร์นี้ได้เลยนะพี่นะ ก็ฝากกดติดตามช่องบารมีพระเครื่องไว้ด้วยนะคะ ทุกครั้งที่น้องลงคลิปนะคะ จะเด้งแจ้งเตือนพี่ๆเลย ทุกครั้ง ก็ค่าส่งนะคะ ขอแจ้งค่าส่ง ตอนนี้นะคะ ถ้าโอนเลยบ้านละ 40 บาทค่ะพี่ ค่าส่งคิดบ้านละ 40 นะพี่นะ ถ้าเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม 60 บาทเหมือนเดิมนะพี่นะ ทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก็พี่ๆท่านใดนะคะ CF องค์ไหนสามารถยกหูโทรหาน้องโบบารมีพระเครื่องได้เลยนะพี่นะ วันนี้นะคะมีพระเก่าๆมาให้เลือกชมทั้งหมด 12 รูป 12 องค์นะคะ เริ่มกันที่องค์แรกเลยนะพี่นะ ใครไวใครได้นะพี่นะ อันนี้เป็นพระกริ่งค่ะ มีเสียงกริ่งด้านในนะพี่นะ เคาะแล้วมีเสียงกริ่งดังกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง เป็นรูปหล่อเงินแบบนี้นะพี่นะ รูปร่างสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังมีตาปั๊มนะคะ รอยจานตาปั๊มตรงนี้นะพี่นะ พรหมปัญโยนะพี่นะ พรหมปัญโยนะคะ กริ่งนี้ นี่เลย เป็นเนื้อเงินนะคะ แบบนี้มีตอก ตรงฐานก็มีค่ะพี่ ตรงฐานก็มีตอกรอยจานแบบนี้นะพี่นะ องค์นี้นะคะน้องเปิดที่ 900 ค่ะพี่ 900 บาทนะพี่นะ ถ้าสนใจนะพี่ โทรมาหาน้องได้ ราคาคุยกันได้นะพี่นะ น้องเป็นคนเปิดแต่พี่เป็นคนปิดนะพี่นะ ต่อรองกันได้นะคะ นี่เลยสวยๆโทมเดิมแบบนี้เลยนะพี่ องค์นี้นะคะ เปิดอยู่ที่ 900 ค่ะพี่ ราคาน้องนะคะ ราคาหลักร้อยแต่คุณภาพหลักล้านค่ะ ชัดล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ อันนี้นะคะพี่น้องไม่แน่ใจว่าเขาเรียกลูกนิมิตหรือเปล่า แต่ว่าน้องเขาเป็นอันน้อยนะคะ เป็นขออนุญาตเคาะนะคะ น้องไม่ ถ้าเคาะเราดังก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กข้างในด้วยนะพี่นะเนี่ย ได้ยินใช่ไหมคะ น้องเคาะให้ดูแต่แกะสลักแบบนี้เลยนะพี่นะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลย ตรงนี้เหมือนจะเป็นหนุมาน เออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เขาเรียกอะไรนะ <laughs> ที่เขาเรียกอะไรสักอย่าง น้องจำเอามันติดอยู่ที่ปากเนี่ย นี่นะคะพี่ อะไรที่เขาอม โอเค เดี๋ยวทำการบ้านมานะพี่นะ นี่นะคะ เป็นรอยแกะแบบนี้นะคะ แกะไม้เก่าๆเลยพี่ ด้านในนะคะเคาะแล้วมีเสียงกุ้งเก้งกุ้งเก้งกุ้งเก้ง อ๋อ ราหูค่ะพี่ ราหู เหมือนราหูที่กำลังจะอมจันทร์นะพี่นะ มีทองแผ่นทองแบบอย่างนี้แต่ว่าขูดแล้วไม่ออกนะพี่นะ ขูดแล้วไม่ออกเพราะว่าเขาติดมากับเนื้อแบบนี้เลยนะคะ เปิดที่900ค่ะพี่ลูกนี้นะคะ นี่เลย เปิดอยู่ที่900ค่ะพี่ขา เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะพี่นะ แปลกๆน้องก็ไม่เคยเห็นนะคะ ก็ถ้าพี่ๆสนใจนะคะ น้องเปิดอยู่ที่900บาทค่ะ นี่เลยนะพี่นะ ไปกันต่อค่ะพี่องค์ที่3นะคะพี่ รูปร่างแบบนี้ค่ะ ด้านหลังเป็นยันนะคะ นี่เลย ด้านข้างค่ะ องค์ที่3ก็เปิดที่900บาทเช่นกันค่ะพี่ ตรงฐานนะคะ ก็มีรอยยันเหมือนกัน น้องซูมให้ดูใกล้ๆเลย นี่เลย ถ้าพี่ๆท่านใดนะคะ สนใจนะคะ อย่าลืมแอดไลน์ทักมาคุยกันหรือโทรมาคุยกันก็ได้นะพี่นะ ไม่เหงาดีนะคะ อย่างน้อยก็แบบพี่ๆยังทักมาหาน้องมีใจให้กันถ้า ดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วก็มา CF ไปนะพี่นะ ดูให้ใช่ดูให้ชอบ มา CF ไป น้องแบ่งให้ราคาแบ่งปันเลยนะพี่พระบ้านๆนะคะ องค์นี้ก็900ค่ะ ถ้าเก็บเงินปลายทางเป็น960บาท แต่ถ้าโอนเลย940นะพี่นะ ถ้ารับหลายองค์ราคาคุยกันได้ น้องแบ่งให้พี่ๆเลยนะคะ องค์นี้ ไปกันต่อค่ะพี่องค์ที่4ค่ะ เป็นเหรียญแบบนี้นะพี่นะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังเป็นยันนะคะ เปิดที่900ค่ะพี่ค่ะ เปิดที่900นะคะ กำแบงค์แดงมา900 9ใบ คุ้มค่าแน่นอนค่ะพี่ๆ ไม่รู้จะสะสมอะไรมาสะสมพระเครื่องค่ะ น้องแบ่งปันให้พี่ๆเลยนะ ราคากันเองค่ะพี่ พระบ้านทั่วไปเลยนะพี่นะ น้องโบบารมีพระเครื่องค่ะ ซื้อง่ายขายคล่องต้องโทรหาน้องโบเท่านั้นนะพี่นะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ส่งของทุกวันค่ะพี่บ่ายโมง ไม่เกินบ่ายสองแน่นอน ถ้าวันไหนเป็นวันหยุดต้อง อาจจะแบบบ่ายหรือไม่ก็ก่อนเที่ยงนะพี่นะ องค์นี้นะคะ องค์ที่5ค่ะพี่ องค์ที่5องค์ที่1ถึงองค์ที่8นี้เปิดอยู่ที่900นะพี่นะ องค์ที่1ถึงองค์ที่8 องค์นี้นะพี่นะรูปร่างลักษณะเหรียญแบบนี้นะคะ เป็นที่ระลึกอายุค่ะ ครบรอบ8รอบ ครบ8รอบ เป็นเหรียญนาคปกนะพี่นะเสียนนาคแบบนี้เลย สวยๆคมๆเดิมๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่จ๋าถ้าจะรับนะคะ อย่าลืมโทรมาหาน้องโบ ขอรูปภาพเพิ่มเติม add ไลน์มาได้เลยนะพี่นะ ถ้าไม่สะดวก add ไลน์โทรมาก็ได้ค่ะพี่ โทรมาคุยกันได้นะพี่นะ คุยง่ายอยู่แล้วค่ะพี่ น้องทำงานประจำอยู่ด้วยนะพี่นะ โอเค ถ้าพี่ๆโทรมาถ้าน้องไม่ได้รับสายเดี๋ยวน้องโทรกลับนะคะ ไม่ต้องห่วงค่ะ ส่งของทุกวันพระตรงปรกทุกองค์ทุกรูปนะพี่นะ พี่ๆที่เป็น FC นะคะ กราบขอบพระคุณมากๆที่คอยคอมเมนต์เป็นกำลังใจและคอยกดไลค์ทุกคลิปของน้องเลยนะคะพี่ องค์นี้องค์ที่ 6 ค่ะพี่ EP ที่ 80 แล้วนะพี่นะ องค์ที่ 6 EP ที่ 80 นะคะ ถ้าสนใจนะคะพี่ อันนี้เป็นนี่ พระสังกัจจายหลวงปู่โตค่ะพี่ องค์นี้นะคะเลี่ยมกรอบกันน้ำเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลย องค์นี้เปิดที่ 900 ค่ะพี่ วัดประดู่ฉิมพีนะพี่นะ องค์นี้เปิดที่ 900 บาทนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะ เลี่ยมกรอบแบบนี้เลยนะคะ จมูกปากตาตรงพุงนะพี่นะ มือจับพุงอยู่ ตรงนี้ใช้ว่ามีตัวหนังสือว่าหลวงปู่โตะนะคะพี่ เก่าๆแบบนี้เลย เดิมๆเลยนะพี่นะ จมูกปากตาสวยมากเลยพี่องค์นี้ ก็ดูให้ใช่ดูให้ชอบ ถ้าชอบแล้วมา CF มา คุยง่ายแน่นอนน้องโบนะคะพี่ น้องส่งของทุกๆวันนะคะ ไม่เกินบ่ายโมงไม่เกินบ่ายสองค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะพี่นะ ตอนนี้ก็หาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องกับครอบครัว เอามาแบ่งปันพี่ๆนะพี่นะ ไปกันต่อค่ะพี่องค์ที่ 7 นะคะ นี่เลย เก่าๆแบบนี้นะคะเลี่ยมกรอบแบบนี้พร้อมห้อยคอเลยพี่ ตรงนี้นะคะเหมือนจะเป็นมุมแบบนี้ น้องให้ดูเลยใกล้ๆ ถ้าสนใจนะคะ ทักมาหาน้องโบบารมีพระเครื่องค่ะพี่เลี่ยมกรอบกันน้ำแบบนี้เลยนะพี่นะ พร้อมห้อยคอพี่ๆเลยนะคะ บูชาไปแบ่งปันกันเนาะพี่เนาะ ดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วมา CF โทรมาเลยพี่ 0992107401 ค่ะ น้องโบบารมีพระเครื่องนะพี่นะ อย่าลืมกดติดตามช่องไว้ด้วยนะจ๊ะพี่จ๋า องค์นี้นะคะพี่นี่มีตรงนี้ มีรอยสีดำๆตรงนี้ด้วยนะพี่นะ เนี่ยตรงนี้ข้างล่างนี่น้องไม่แน่ใจว่าเขาคืออะไรนะ แต่ให้พี่ๆได้ดูกันได้เลย ดูให้ใช่ ถูกตาต้องใจก็ใครไวใครได้เนาะพี่เนาะองค์นี้นะคะ ถ้าขอรูปภาพเพิ่มเติมสามารถแอดไลน์มาได้เลย อย่าลืมกดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องหน่อยเนาะก็ทุกครั้งที่มียอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้นน้องก็ดีใจนะคะ ที่อัดคลิปแล้วอย่างน้อยก็ยังมีคนเข้ามาดูเนาะ องค์ที่8นะพี่นะเปิดที่900 บาทเช่นกันค่ะ องค์ที่1ถึงองค์ที่8น้องเปิดอยู่ที่900นะคะ พี่เป็นพระสมเด็จเนื้อแบบนี้นะพี่นะเก่าๆกึกๆแบบนี้เลยพี่เก่าๆกึกๆเลยพระบ้านๆเลยพี่ นี่ ไปกันช้าๆนะพี่นะอันนี้ด้านขวามือน้องนะคะ ด้านหลังค่ะพี่ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะรายละเอียด ด้านข้างซ้ายมือน้องค่ะพี่คะ ด้านบนค่ะ น้องส่องกล้องไม่ถนัดต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะคะแต่น้องพยายามที่จะซูมให้เห็นรายละเอียดชัดๆซูมชัดๆก็ชัดกว่ากล้องเนาะ เพราะถ้าส่องกล้องนี่น้องไม่ถนัดเลย องค์นี้นะคะเปิดที่900 บาทเช่นกันค่ะพี่ค่ะ ไปกันต่อองค์ที่9นะคะองค์ที่9ถึงองค์ที่12น้องเปิดที่ 1,000 นะพี่นะน้องเป็นคนเปิดแต่พี่เป็นคนปิดราคาคุยกันได้นะคะอันนี้นะคะพี่ สวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะเป็นที่ระลึกค่ะทำบุญครบรอบ ครบ6รอบค่ะพี่ นี่เลย ซูมให้ดูใกล้ๆ ครูสมุทร ธรรมสุนทร หลวงพ่อสดนะพี่นะวัดกาหลงรุ่นพิเศษค่ะ ขี่เสือ7พฤษภาพศ17นะพี่นะ ข้างๆนะพี่ด้านข้าง คมๆแบบนี้เลยนะพี่นะเดิมๆเลยค่ะ เก่าๆแบบนี้กึกๆเลยเก่าๆกึกๆเลย เก่าๆเลยนะพี่นี่ด้านหลังเป็นยันนะคะ นี่น้องให้ดูใกล้ๆ องค์นี้นะพี่น้องเปิดอยู่ที่ 1,000 บาทนะคะ ความเก่าของเนื้อพี่ดูใกล้ๆชัดๆนี่เลย ตำหนินะคะมีบ้างไหมนะคะต้องดูเอาเนาะพี่เพราะว่าน้องแบบ ไม่ได้รู้จักพระทั้งหมดนะคะต้องขออภัยด้วยนะไม่ได้มีเจตนาที่จะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ได้มีเจตนาที่จะแบบโกหกหรืออะไรแต่น้องไม่รู้จริงๆเนาะว่าพระ แท้พระไม่แท้ดูยังไงคือน้อง เขาเรียกบูชาด้วยใจอ่ะพี่ถ้าดูแล้วชอบก็ CF น้องได้เลยนะพี่นะ องค์นี้นะคะเปิดที่ 1,000 บาทค่ะพี่ได้ไปบอกเลยคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะไปกันต่อองค์ที่10นะพี่นะเป็นพระปิดตาค่ะเลี่ยมกรอบกันน้ำมาแบบนี้เลยนะพี่นะเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะพี่ แค่กรอบก็เก่าแล้วค่ะเลี่ยมกรอบเงินมาด้านหลังค่ะพี่ วัดประดู่ชิมพีค่ะ กรอบเก่าๆเดิมๆพระเก่าๆแบบนี้ด้านในนะคะเลี่ยมกรอบกันน้ำมาแบบนี้เป็นพระปิดตานะพี่นะ พระปิดตานะคะ องค์นี้ค่ะ เปิดที่ 1,000 ค่ะพี่คะ ตรงด้านฐานนะคะ เหมือนมีเนี่ยสีเงินเงิน อยู่2อันนะพี่นะ ด้านหลังก็เป็นยันค่ะ เก่าๆสีน้ำตาลแบบนี้เลยนะพี่นะ น้องอัดคลิปตอนกลางคืนแสงไฟมันจะเนี้ยน่านิดนึงเพราะว่าน้องทำงานประจำก็ตอนนี้ที่อัดคลิปก็เกือบเที่ยงคืนแล้วนะพี่นะ ก็อยากลงคลิปทุกๆวันเวลาที่น้องไม่ได้ลงก็มีพี่ๆโทรมาถามว่าวันนี้ไม่ลงคลิปหรอน่ารักมากๆเลยกราบขอบพระคุณพี่ๆ FC ทุกท่านเลยนะคะ น่ารักกันมากๆเลย น้องมีค่าส่งบ้านละ40 บาทนะพี่นะทุกบ้านถ้าพี่ CF หลายองค์ก็คิด40 บาทถ้ายิ่ง F เยอะนะคะส่งให้ฟรีอีกต่างหาก แค่นี้หนูก็ดีใจมากๆแล้วค่ะโอเคองค์นี้นะคะเปิดอยู่ที่ 1,000 ค่ะพี่ไปกันต่อองค์ที่11นะคะเป็นหลวงพ่อเงินค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์นี้นะคะสวยมากพี่เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะพี่นะเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะเป็นพระพิจิตรค่ะพระบ้านเกิดน้องเองนะพี่นะ ราคาแบ่งปันให้พี่ๆเลยค่ะเปิดอยู่ที่ 1,000 บาทจ้ะพี่จ๋าเปิดอยู่ที่ 1,000 บาทนะคะราคานี้บอกเลยคุ้มพี่ๆแน่นอนค่ะ ดูให้ชอบดูให้ใช่แล้วมา CF ไปนะพี่นะ น้องจะมีโปรโมชั่นมาแบบไม่ได้ตั้งตัวนะพี่เนาะ EP หน้าอาจจะเป็นโปรโมชั่นส่งฟรีก็ได้อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เล็งพระองค์ไหนไว้น้องเอามาวนให้นะถ้าองค์ไหนยังไม่ได้ปิดน้องก็วนพระให้นะพี่นะ องค์นี้นะคะหลวงพ่อเงินค่ะพี่ ตอนนี้ด้าน ซ้ายมือน้องนะคะตรงหัวไหล่จะเป็นรูปร่างลักษณะแบบนี้ค่ะ พิมพ์แบบนี้เลยนะพี่นะด้านขวาก็เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ ตรงด้านฐานนะคะพี่เป็นแบบนี้ค่ะ เสียงได้ยินชัดไหมคะถ้าชัดรบกวนคอมเมนต์ไว้ให้น้องนิดนึงนะพี่นะ ติติงน้องได้นะคะจะให้เพิ่มตรงไหนปรับตรงไหนแจ้งกันได้เลยนะพี่นะ ไปกันต่อองค์ที่12ของ EP นี้นะคะองค์สุดท้ายของ EP นี้ค่ะพระเก่าเก็บแบบนี้เลยนะพี่เดิมๆแบบนี้เลยนะคะ อันนี้น้องไม่แน่ใจว่าเขาเรียกพระอะไรนะคะแต่เลี่ยมกรอบกันน้ำมาแบบนี้เลย เก่าๆกึกกึก กึกจริงๆนะพี่นะเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะด้านหลังค่ะ เปิดอยู่ที่ 1,000 จ้ะพี่จ๋าเปิดอยู่ที่ 1,000 นะคะราคาบอกเลยว่าแตกแตน ไปต่อได้แน่นอน 100% ค่ะพี่ 100% เลยนะเช่าบูชากันจะเก็บจะ ไปต่อยังไงน้องบอกเลยว่าพี่ๆ ไปต่อได้แน่นอนนะคะ ราคาไม่สร้างบ้านค่ะแต่สร้างอาชีพให้น้องนะพี่นะ เลี้ยงปากเลี้ยงท้อง เข้าโหมดดราม่าแล้วไม่ดราม่าเนาะก็ มาอัดคลิปให้พี่ๆได้ดูทุกวันค่ะ5 ทุ่มเที่ยงคืนก็ยังนั่งอัดคลิปอยู่เนาะ ตื่นแต่เช้าไปทำงานประจำต่อ ยังไม่ได้รวยนะคะถ้ารวยก็คงไม่ได้มานั่งอัดคลิปแบบนี้เนาะพี่เนาะ วันนี้นะคะน้องมีพามาให้พี่ๆเลือกชมทั้งหมด9รูป9องค์ไม่ใช่ค่ะวันนี้12นะพี่นะเคยชินกับ9รูป9องค์นะคะวันนี้น้องปรับตัวเอง ให้ เจ๋งกว่าเดิมก็คือเพิ่มจำนวนพระขึ้นมาเป็น12รูป12องค์เพื่อพี่ๆจะได้เลือกชมกันแบบเยอะๆเลยนะพี่นะ อนาคตนะคะอาจจะมีเพิ่มขึ้นไปอีกแต่ทีนี้คือแบบน้องเวลาใครโทรมาบางทีโทร EP เก่าๆก็จำพระไม่ได้นะพี่นะต้องขออภัยด้วยนะคะถ้าพี่ๆจะ CF องค์ไหนนะคะสามารถโทรมาหาน้องโบได้เลยตามเบอร์โทรนี้ได้เลยนะพี่นะ 0992107401 ค่ะโทรเบอร์นี้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้กราบขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ